จานพร้อมจานพร้อม พัว ขึ้นช่ายเออตั้งนี่ตบด้วยกระเทียมเจียว โอ้มีความหอมกระเทียมเจียวนิดๆด้วย อืม อืม <laughs> ขึ้นจมูก กับแก้มเราวันนี้ แมงกะพรุนลวกจิ้ม แมงกะพรุนลวกจิ้มและเราจะบอกวิธีการล้างแมงกะพรุนเค็มให้จืดทำยังไงรวมไปถึงน้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรผสมวาซาบิ ไปทำกันเลย นี่อันเนี้ยก็คือแมงกะพรุนนะเพื่อนไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนเคยเห็นหรือเปล่าตัวแมงกะพรุนน่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะตัววัตถุดิบตั้งต้นเนี่ยมันจะมาเป็นถังแบบนี้คือมันจะดองเค็มมาแบบเค็มจัดเนี่ยดูดอกเกลือ นั่นเกลือทั้งนั้น เกลือล้วนๆ คือเค็มถึงขนาดเกลือแบบ แบบระเหิดออกมาตรงนี้ได้อะใช่ไหมระเหิดปะวะ <laughs> นี่ได้มาเป็นแบบนี้อันเนี้ย อันเนี้ยมันยังเอาไปกินไม่ได้นะมันเค็มมากเพราะเขาดองเค็มมามันต้องกัดความเค็มออกอ่ะให้มันจืดก่อนก่อนที่จะเอาไปทำทำอาหารทำเมนูเนี่ย นี่ ปะแมงกะพรุนเนี่ย แมงกะพรุน แมงกะพรุน
นี่ไปน้ำเลยไปน้ำเลยไปน้ำเลย
แมงกะพรุน นี่ก็คือ วิธีการล้างเนี่ยมันจืดอ่ะมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยเพื่อนก็คือไม่ต้องใช้สารใช้อะไรเลยมันใช้แค่น้ำเปล่านี่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยแต่ว่าเราจะต้องมีความอดทนนิดนึงก็คือเราก็เอาอีตัวแมงกะพรุนเนี่ยแช่ในน้ำเปล่าธรรมดาเลยแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยคือแมงถังเนี่ยอายุการเก็บรักษามันอยู่ได้นานมากเป็นปีๆเลยเราจะแช่เราก็แค่แช่แค่เท่าที่เราอยากจะใช้อ่ะแช่น้ำเปล่าอ่ะนี่แช่น้ำเปล่าไปแช่ทุ่มๆ แล้วก็หลักการในการแช่หลักการในการทำให้มันให้มันจืดเนี่ยหลักการก็คือว่าไอตัวแมงเนี่ยมันมีความเค็มในตัวเยอะมากเราแช่น้ำเนี่ยเพื่อให้น้ำจืดอ่ะมันมันเหมือนตัวแมงกะพรุนอ่ะมันดูดน้ำจืดเข้าไปในตัวแล้วมันจะผลักตัวน้ำเค็มออกจากตัวแมงกะพรุนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือ แช่มันไว้แบบนี้แล้วก็ให้เวลากับมัน step แรกที่เราชอบใช้เนี่ยก็คือเราพอเราแช่ไปปุ๊บเนี่ย ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง ทิ้งไว้สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วเราก็มาเปลี่ยนน้ำพอเรามาเปลี่ยนน้ำแรกเนี่ยเราก็เอาแมงกะพรุนเนี่ยแช่ไว้ในน้ำเปล่าอีกรอบนึงแต่ทีเนี้ยเราแช่ไว้คืนนึงหนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าอ่ะมาดูแมงกะพรุนเรานะจืดแน่นอนแล้วก็ค่อยเอาไปประกอบอาหารได้เนี่ยแหละหลักการมีแค่นี้เลย แล้วเดี๋ยวมาดูแมงที่เราแช่ไว้แล้วเราจะไปทำเมนูแมงกะพรุนลวกจิ้มกันพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดน้ำจิ้ม ซีฟู้ดผสมวาซาบิ ไป ไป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  go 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 อืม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 สับซอยสับไปสับมาสับนิ้วโชว์มือ <laughs> สับไปสับมาสับนิ้วโชว์ออกกล้องให้ตายเลยนะเนี่ยฮาเลยนะเนี่ย ส่งโรงพยาบาลเลยนะครับ แยกแครอทฟอยเอาไว้โปะหน้า โปะหน้าตอนเราทำแมงกะพรุนลวกจิ้ม พอแล้วพอยังพอแล้วเนาะแค่นี้นิดเดียว เฮ้ย นี่ที่เราล้างจืดมาแล้วสนิท แต่ว่ามีเทคนิคอย่างหนึ่งนะเพื่อนก็คือพวกแมงกะพรุนเนี่ยมัน มันแบบคือมันอะเวลาเราเก็บอะคือมันอะจะต้องแช่น้ำอยู่ตลอดเวลาต้องแช่น้ำตลอดเวลาเลยนะเพราะถ้าเกิดเราไม่แช่น้ำตลอดเวลาเนี่ยตัวมันจะเหี่ยวเพราะในตัวมันมีน้ำเยอะพอเราไม่แช่น้ำปุ๊บอะน้ำก็จะออกมาเรื่อยๆแล้วตัวมันก็จะเหี่ยวพอเหี่ยวแล้วมันไม่มันก็จะไม่เต่งตึงไม่เต่งตึงมันก็จะไม่สวย นี่ตัวมันใหญ่เราก็ต้องมา ทำการชำแหละให้มันพอดีคำก่อน จะได้กินง่ายๆพอเวลาเราลวกแล้วเนี่ย นี่ก็หั่นเนี่ยมันเป็นแง่งๆอยู่แล้วแล้วก็เอาสวยๆแล้วก็หั่นตามมันแง่งๆแง่งมัน แง่งมันนะครับไหนใหญ่หน่อยก็อาจจะแบบตัดออกนิดนึง อ่าให้มันพอดีคำพอเวลามันลวกแล้วเนี่ยมันจะได้ จะได้กินง่ายเพราะไม่งั้นมันก็จะคำใหญ่ๆมากเลยอืมอ่ะแบบนี้เผื่อไม่ต้องหั่นเล็กมากนะเผื่อมันหดด้วยเพราะมันจะหดอีก หดลงไปอีกสักสักพักสักเยอะเลยอ่ะ เนี่ยประมาณนี้เราว่าประมาณนี้กำลังสวยๆเนี่ยตัวประมาณนี้กำลังสวยๆมันหดแล้วมันก็จะเหลือพอดีพอดีคำหน่อย เล็กไปก็ไม่ได้ มา หั่นกันไว้ก่อน ตัดเลย อ่ะที่เราหั่นไว้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เราเตรียมไปทำกันนี่แมงกะพรุนที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำไปต้มรอก่อนระหว่างเราที่เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเดี๋ยวเอาน้ำไปตั้งไว้ก่อน รอเดือด ได้เดือด มาเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันสูตรเนี้ยจะเป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ไว้กินกับแมงกะพรุนและเราอ่ะจะเป็นสูตรที่ผสมวาซาบิด้วยแต่ละขั้นต้นเนี่ยเราต้องทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันมาก่อน ก็ นี่ รากผักชี หั่นนี่เราหักก่อน ว้า จะได้ปั่นง่ายๆก็ใส่ไปข้างล่างเลย กระเทียมกระเทียมจีนเราใช้เป็นกระเทียมจีน ใส่เป็นกระเทียมจีนไป แล้วก็ใช้เป็นพริกจินดาเขียวนะ ทีนี้ น้ำจิ้มสูตรเนี้ย สูตรที่จะกินกับแมงกะพรุนเนี่ย เราใช้น้ำจิ้มสูตรเกลือ นี่เกลือประมาณนี้เลย เกลือหนึ่งช้อน ฟืบใส่ไปก่อน แล้วไปปั่นมันจะได้ปั่นง่ายๆ แล้วก็ใช้น้ำกระเทียมดองนะ น้ำกระเทียมดองเนี่ยเราใส่ ชุดแรกเนี่ยห้าช้อน หนึ่งสอง ห้าน้ำกระเทียมดองห้าช้อนใส่ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเนี่ยมันตัวนี้มันจะทำให้ หอมหวาน ถ้าใครไม่มีน้ำเชื่อมใช้เป็นไอ้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะแต่เราว่าน้ำเชื่อมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าหอมหวานที่สุดละ นี่น้ำเชื่อมช้อนหนึ่งก่อน ก็ฟืบ มันจะหวานนัวเหมือนขนมอะ่ะ แล้วก็ อันนี้แล้วแต่บ้านไหนนะใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะแต่ว่าบ้านเราใส่อยู่ก็เป็น ผงนัว ชุบโอเคพร้อมปั่น แล้วเดี๋ยวก็เอาไปปั่นได้เลย อ่ะใครปั่นมั่งกดเลย ปั่นละเอียดนะ เราเพราะเอาไปกินกับแมงกะพรุนเนี่ยแล้วรอบนี้เราจะปั่นละเอียดปั่นแบบละเอียดยิบเลยนะ นี่ดูดิรอบนี้เราปั่นแบบละเอียดยิบ เฮ้ย น่าจะได้แล้วล่ะ ว้าหั่นมะนาวกันกี้ลืมหั่นมะนาวเลย <laughs> เนี่ยไว้นี่เราใช้แบบหั่นมะนาวแบบน้ำส้มอันนี้ที่เราปั่นไว้ เฮ้ย คั้นน้ำส้ม หั่นครึ่งลูก
เดินบุ่ม
ใช่แบบคั้นน้ำส้มจะได้แบบได้ตัวผิวของมะนาวข้างในด้วยเนี่ยได้ขนมะนาวเห็นไหมเนี่ยได้ขนมะนาวข้างในด้วย กลิ่นมะนาวคือหอมดีดมากเลย เทเฟฟโอเค ต้องเนี่ยเพิ่มมะนาวอีกสัก สองสามซี่อยู่ อืม อืมอันเนี้ยเราเตรียมมาตอนเนี้ยมะนาวคือสี่ลูกนะแต่ว่าไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่าปกติเรากะว่าสักสามลูกพอละแต่เราบีบสักสามลูกก่อนแล้วก็เหลือสแปร์ไว้ลูกหนึ่ง ถ้ามีเม็ดก็คัดออกนะ มาลองชิมดิ ดับหนึ่ง รอดไหม คิดว่าผ่านไหมดับแรกเนี่ย แต่ช่วงนี้มือขึ้นนะ ขอก่อน เฮ้ย ได้เปรี้ยวแล้ว ได้เปรี้ยวได้เค็มแล้ว ขาดแค่หวาน เฮ้ยขาดหวานจริง นิดเดียว ครึ่งช้อนพอได้ แค่นี้พอ ลองดูดับสองดับสองดับสองเทสดับสอง ดับสองนะ ดับสอง เฮ้ย ได้เลย อืม ได้แล้วน้ำเชื่อมช้อนครึ่ง แล้วก็ทีเนี้ยพอเราทำไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้วนะ สูตรผสมวาซาบิอ่ะก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไร เอาถ้วย นี้เลยเฮ้ยเยอะไปไหมเนี่ย โห ซาบซ่านแน่นอน ใส่วาซาบิลงไปแล้วก็เอาไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำเนี่ย ผสม ใครอยากได้ซ่าเผ็ดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ใส่เลย เนี่ย เห็นปะน้ำจิ้มเราที่เราใส่วาซาบิไปแล้วอะพอวาซาบิมันละลายอะคือสีมันจะแบบยิ่งเขียวอ่อนไป กว่านี้แบบเยอะเลย เฮ้ย
มามา
<laughs> ขึ้นจมูก เฮ้ยขึ้นจมูกเลย ลวกมันต้องลวกนิดเดียวนะแล้วเดี๋ยวมันจะหดเกินไป อืมใส่ ฟึบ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 สดิ้งก็พอแล้วนะสดิ้งก็พอนะพอเริ่มอันนั้นก็พอละ อืม อืมพอละพอละพอละ อย่าลวกนานเกินนะลวกนานเกินนะมันเหี่ยวได้ละได้ละเฮ้ น้ำจานพร้อมจานพร้อม พัว นิดนึง
ยาที่บาท
เฮ้ยนี่เห็นปะ แมงกะพรุนลวกจิ้มเรา
เฮ้ย
เราแต่งหน้าเราก็แต่งหน้าด้วยแครอทไว้ที่เราแบบเอาไว้ก็โรยแครอทไป ให้มันมีสีสันนิดๆตั้งโอหั่นตั้งโอนิดหน่อยนี่ ผักตั้งโอ ขึ้นช่ายเออตั้งโอขึ้นช่ายอ่ะใส่ไว้อย่างนี้ อ่าปุ๊บจากนั้นปุ๊บก็จบท้ายด้วยนี่เลย กระเทียมเจียว นี่ตบด้วยกระเทียมเจียว ฟึบเสร็จเรียบร้อย แต่แน่นี่แมงกะพรุนลวกจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรซอส วาซาบิ พร้อมเสิร์ฟ ปึ้ง มาดูนิวความนัวของน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรวาซาบิอันนี้แมงกะพรุนที่เราลวก อืมต้องลอง ชิ้นไหนชิ้นนี้แล้วกัน เนี่ยแหละมันคือเวลาที่เรารอคอยเวลาของการกิน นี่ ดูแมงกะพรุน ลองดูดิ โหมีความหอมกระเทียมเจียวนิดๆด้วย อืม อืม <laughs> ขึ้นจมูก เฮ้ย เผือก แก้ม อืม กินแก้มอร่อยมันจะกรอบๆหน่อย อืม อืม อือหือ อ่ะเข้าจมูก อืม อ่ะ น้ำตาไหล อ่ะเอายอดแบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราพาไปทำไปดูกันอีกทีสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย